สวัสดีค่ะทุกๆคน เนื่องด้วยโอกาสที่ปีนี้เนี่ยพลอยได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีป.ตรี 4 ปีด้วยกันที่ประเทศจีนทำให้เราก็อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ วิธีการสมัครทุนด้วยตัวเราเอง โดยที่ไม่มีการผ่านเอเจนซี่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงเรื่องขั้นตอนการวางแผนและวิธีการสมัครเนี่ยเราก็ขออนุญาตทุกๆคนเนี่ยแนะนำตัวและฝากเนื้อฝากตัวสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ เราชื่อพลอยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเราเพิ่งจะเรียนจบการศึกษาม.6 ที่ประเทศอินเดีย เหตุเพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้เราต้องมีการเรียนออนไลน์ จนตลอดจบการศึกษากันเลยทีเดียว ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะ คืออยากจะเกริ่นกับทุกคนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า ในสมัยมัธยมปลายตอนอยู่ที่นู่นนั้นพลอยไม่ใช่เป็นคนที่เด็กเรียนเก่งหรือว่าเด็กหัวดีอะไรเลยนะคะ เราก็เป็นเด็กธรรมดาที่ชอบนั่งคุยกับเพื่อนที่นู่น ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือสักเท่าไหร่ แต่พอขึ้นม.6 ในช่วงต้นเทอมเนี่ยเราก็เริ่มมีความคิดถึงการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพลอยมี plan ที่จะไปเรียนต่อประเทศเยอรมันนะคะ แต่ด้วยความที่สาขาวิชาอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันไม่ได้ตรงจุดในสิ่งที่เราต้องการ ยิ่งไปกว่านั้นคือในยุคโควิดทุกคนอะไรที่สำคัญที่สุดคะ เงินค่ะ มันทำให้เราเนี่ยจะต้องลองมองในตัวเลือกถัดไปเป็นตัวเลือกที่2ละกัน ลองจากประเทศนี้มันมีอีกประเทศหนึ่งที่ความสนใจก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพลอยก็ได้มีการยื่นเข้ามหาวิทยาลัยที่ไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเอง และผลก็ปรากฏว่าพลอยติดทั้งที่ไทยและก็ที่จีน ติดนี่ไม่ใช่ติดโรคนะทุกคนติดมหาวิทยาลัยนะคะ ส่วนทุนการศึกษาของประเทศจีนที่พลอยได้เนี่ยก็คือทุนการศึกษา International Student Scholarship หรือชื่อในภาษาจีนก็คือ กัวจี้เฉวเชิงเจียงเฉวจิน ของมหาลัย Shanghai ช่างเฉวยวน คณะ Computer Science and Technology หรือในภาษาจีนก็คือจีซวนจีเคอเฉวอยู่จี้ฉูได้ให้ทุนการศึกษาพลอยถือว่าแบบคุ้มมากอะทุกคน ซึ่งพูดได้เลยว่ามูลค่าทุนการศึกษาที่เขาให้เนี่ยจะเหมือนกับทุนการศึกษาของรัฐบาลเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ ก็คือจะมีค่าเรียน ค่าประกันสุขภาพ และก็ค่าขนมรายเดือนตั้งแต่ 600 หยวนจนไปถึง 1,200 หยวนเลยค่ะ ในทุนทั้งหมดนี้จะครอบคลุมถึงการศึกษาในตลอดระยะเวลา 4 ปีเต็ม หรือตลอดจนเราจบเรียนปริญญาตรีนั่นเองค่ะ แหม พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครหลายคนก็อาจจะเริ่มมีอาการแบบเลือดเต้นตุบตับหัวใจสูบฉีด เฮ้ยไม่ใช่ เลือดสูบฉีดหัวใจเต้นตุบตับกันแล้วใช่ไหมแต่ทุกคนฟังก่อนค่ะ เนื่องจากที่เขาให้มูลค่าทุนเรามาเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของทางมหาวิทยาลัยเหมือนกันว่า ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาเนี่ยจำเป็นต้องรักษาผลการเรียนให้ดีในตลอดระยะเวลา 4 ปีเต็มนั่นเอง ซึ่งถ้ามีน้องๆคนไหนเกเรขึ้นมา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดทุนเราทันทีเหมือนกันค่ะ เราจะย้อนเวลาไปในยุคช่วงบุกเบิกของเรากันก่อนนะคะ ที่เริ่ม search หาใน Google ว่าเรียนต่อประเทศจีน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยในหัวของเราเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนต่อประเทศจีนเลย และไม่รู้อีกด้วยว่าที่ประเทศจีนเนี่ยมีทุนการศึกษาให้นักเรียนต่างชาติจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้อะทุกคน แต่ในตอนนั้นนะคะ เรารู้แค่ว่าเราอยากเรียนภาษาจีน เราก็เลยไปสมัครภาษาจีนที่หอการค้าไทยจีนนั่นเองทำให้เรามีโอกาสได้รู้จักกับเหล่าซือท่านหนึ่ง ซึ่งเหล่าซือคนนี้เป็นคนจีนแท้ 100% import ส่งตรงมาจากปักกิ่งกันเลยทีเดียว แต่เหล่าซือท่านนี้เขาเป็นคนที่พูดไทยชัดมาก และในคลาสนะคะก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ทำให้ได้รู้ว่าประเทศจีนมันมีทุนให้นักเรียนต่างชาติเยอะมากๆเลย ซึ่งเป็นจุดประกายไฟเล็กๆ ทำให้เราเริ่มมีการวางแผน การเก็บข้อมูลและเรียนภาษาจีนไปในเวลาเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพลอยอยากให้ทุกคนนะทำความเข้าใจกันก่อนว่าที่ประเทศจีนเขามีทุนเยอะมาก ทุน CSC ทุนรัฐบาลท้องถิ่น ทุนขงจื่อ ทุนมหาลัย และก็อีกมากมายก่ายกองนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้สมัครเนี่ยต้องการสมัครทุนประเภทไหนนั่นเอง ส่วนตัวของพลอยเนี่ยสมัครไปด้วยกัน 2 ทุน ก็คือทุน CSC และทุนมหาลัยโดยตรงค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจและตั้งสติฟังกันให้ดีๆ เพราะว่าในการที่เราจะขอทุนเนี่ยมันจะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือต้องเป็นคนที่รอเก่งอีกด้วย พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครทุนด้วยตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นวางแผน หรือสตาร์ทที่จุดไหนเนี่ยก็สามารถนำ trick ของเราไปใช้ได้ค่ะ อยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน ก็คือไปตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่า 1. อยากเรียนคณะอะไร 2. เรียนเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ 3. เรียนที่เมืองไหน และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีเหตุผลของแต่ละข้อด้วยนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังมีอาการสับสนวุ่นวายยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยฉันอยากเรียนอะไรวะอะไรก็แนะนำให้หาแรงบันดาลใจให้ตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนดาราจีน หรือว่าของกินที่จีนคือทุกอย่างมันล้วนเป็นเหตุผล เราอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีมหาลัยไว้ในใจตัวเองนะ 2-3 มหาลัยนะคะ และแต่ละคนเนี่ยจะมีดุลพินิจในการเลือกมหาลัยเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างพลอยเนี่ยได้มีการยื่นใบสมัครทุนไป 2 มหาลัยด้วยกัน ก็คือ Shanghai ช่างเฉวยยวนกับเป่ยจิงอยู่เหยียนต้าเฉวยนะคะ คนก็สามารถค้นหามหาลัยชั้นนำในมณฑลเซี่ยงไฮ้ที่เว็บไซต์ใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ และเราก็ได้มีการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อีกด้วยเว็บไซต์นี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ Official สำหรับใครที่สนใจไปเรียนต่อที่มณฑลเซี่ยงไฮ้โดยเฉพาะ โดยที่เขาเนี่ยจะรวบรวมมหาลัยชั้นนำในเซี่ยงไฮ้ไว้ให้หมดอยู่แล้ว และทุกคนก็สามารถกดเข้าไปดูแต่ละมหาลัยได้เลย เพราะว่าลิงก์เนี้ยมันจะไปลิงก์อยู่ที่หน้าเพจ Official ของมหาลัยนั้นๆเลยค่ะ สามารถไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดปิดรับสมัครนะคะ ของมหาลัยนั้นๆ กำหนดการทุนการศึกษาอะไรต่ออะไรเนี่ยได้ทั้งหมดเลย ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าขั้นตอนและเอกสารที่ใช้ในการสมัครทุนเนี่ยของแต่ละมหาลัยจะไม่ได้มีขั้นตอนเหมือนกันทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีให้ทุกคนไปอ่านของมหาลัยที่ตัวเองต้องการจะสมัครจะดีที่สุดค่ะ ส่วนเอกสารที่พลอยใช้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ application form หรือใบสมัครเข้าเรียนของมหาลัยนั้นๆค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเว็บมหาลัยที่ทุกคนต้องการที่จะสมัครได้เลยค่ะ 2. สำเนาพาสปอร์ต 3. ใบจบ หรือใครที่ยังไม่มีใบจบนะคะ เหมือนอย่างเช่นเราตอนนั้นเลย เราก็ใช้เป็นใบแสดงการยืนยันเป็นนักเรียนที่คาดว่าจะจบในปีนั้นแทนค่ะ 4. ใบทรานสคริปต์หรือใบผลการเรียนของเรานั่นเอง 5. Recommendation letter หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าจดหมายแนะนำจากอาจารย์ที่โรงเรียนของเราเป็นจำนวน 2 ฉบับค่ะ แอบกระซิบนิดนึงว่า เราให้ครูที่เอ็นดูเราและค่อนข้างสนิทกับเราเนี่ยเป็นคนเขียนให้นะคะ แล้วก็มีการลงนามอะไรให้เสร็จสรรพให้เรียบร้อย 6 Study Plan อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีผลต่อการยื่นทุนมากๆเลยด้วย คล้ายๆเรียงความที่เป็นเหมือน present ตัวเอง ความสามารถเขียนไปเลยค่ะว่าทำไมเราถึงอยากจะเข้าเรียนที่นี่ทำไมเราถึงอยากจะเรียนคณะอันนี้ เป็นเหมือนการที่เราถ่ายทอดผ่านตัวอักษรเนี่ยให้ผู้ที่อ่านหรือคนที่พิจารณาทุนของเราเนี่ยให้เขารู้สึกได้เลยอะว่าเฮ้ยต้องรับอีเด็กนี่อย่าให้หลุดไปเด็ดขาด 7 ผลคะแนนภาษาค่ะ อันนี้มันก็แล้วแต่มหาลัยนะคะว่าเขาเนี่ย require ตัวนี้ไปหรือเปล่าสำหรับเด็กทุนหรือว่าเด็กขอทุนอย่างเราเนี่ยเราแนะนำให้มีผลคะแนนภาษานะคะ ส่วนคนที่จะเรียนภาคภาษาอังกฤษก็จำพวก IELTS อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่จะ ต้องการเรียนเป็นภาคภาษาจีนก็ต้องใช้ HSK หรือบางที่อาจจะขอ HSKK เพิ่มด้วยค่ะ ที่เราแนะนำให้ทุกคนมีคะแนนภาษามาด้วยเนี่ย เพราะว่าในการที่เราจะยื่นขอทุนในพวกเมืองใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะ Shanghai ปักกิ่งคู่แข่งมันค่อนข้างเยอะการแข่งขันก็ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยได้รับทุน 8 Guarantee Statement หรือใบแสดงฐานะการเงินนั่นเอง ต่อมา 9 ใบตรวจสุขภาพ ซึ่งจะต้องเป็นแบบฟอร์มจีนเท่านั้นนะคะ ก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างเผื่อสามารถไปดาวน์โหลดได้ค่ะ เมื่อเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยรวบรวมทั้งหมดเนี่ยส่งไปทางอีเมลของมหาลัยนะคะ แต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นทุกคน หลังจากที่เราส่งเอกสารไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องคอยตามเรื่องตลอดเวลานะ เอกสารเนี่ยครบไหมอะไรยังไงมีขาดตกบกพร่องไหมเขาได้รับหรือยัง ก็คือจนกว่าที่เราจะได้รับใบ admission notice หรือใบตอบรับทุนที่เราขอไปเนี่ยมาไว้ในมือเนี่ยก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปก่อนนะคะ เพราะอาจจะเกิดผิดพลาดหรืออาจจะหลุดทุนขึ้นมาได้เหมือนกัน จากที่รอไปประมาณชาติเศษได้นะคะเขาก็ส่งอีเมลกลับมามีการนัดสอบสัมภาษณ์เป็นลำดับถัดไปค่ะ ซึ่งเราเนี่ยได้เตรียมคำตอบของคำถามสัมภาษณ์เนี่ยไปทั้งสองภาษานะคะ ก็คือภาษาอังกฤษและภาษาจีนนั่นเองคำถามอะมันเป็นอะไรที่เบสิกมากทุกคนอยากให้เครียดนะคะคำถามก็ประมาณว่าคุณถึงอยากเรียนคณะนี้ทำไมคุณถึงอยากมาเรียนจีน และคุณได้วางแผนอะไรไปไหมหลังจากที่เรียนจบ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอามาจาก study plan ของเรานั่นเองอย่างที่บอกนะคะว่าไม่จำเป็นต้องเครียด พกแค่ความมั่นใจและสติในการตอบก็พอ หลังจากนั้นไม่นานแต่โคตรนานเลยอะทางมหาลัยก็ส่งอีเมลตอบรับทุนการศึกษาให้เรา หรือบางที่เนี่ยก็อาจจะประกาศผ่านหน้าเว็บของมหาลัยนั้นๆเลยค่ะ ซึ่งถือว่าการรอที่คุ้มค่าค่ะทุกคน นี่ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ ในการขอทุนเรียนต่อประเทศจีนด้วยตัวของเราเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ หรือใครหลายคนเนี่ยเริ่มที่จะลงมือสมัครมาขอทุนแบบเรานะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าตัวแปรสำคัญในการลงมือทำเนี่ยก็คือตัวของทุกคนเองนะคะสำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัย หรืออยากให้เราเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์การสอบ HSK ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นอีกวันดีๆของทุกๆคนนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ